บ่ <laughs> โดย โดย เอียงน้อยมานี่เร็วๆเอียงน้อยมาพี่เร็วๆๆๆมาพี่มาพี่มาพี่เอียงกูสิไปแล้วได้นี่ใส่ลูกคู่เอียงมาพี่มาเร็วๆๆ
แต่ลูกครูนั่งกับบ่ชน
ๆมาพี่เอาเอียงใหญ่เอียงใหญ่มาใส่วะครับกล้วยครับกล้วยครับปลาอืมครับกล้วยครับกล้วยครับปลาอยู่ใส่นอเอ้าครับกล้วยกับปลาลูกหลานคำแพงเออเลขสิออกยังกอมานี่นะฮะมันสิออกแท้บอกตัวที่ร้อยบอกนะอีร้อยบอกยังนะศูนย์หนึ่งหนึ่งมาลอยหนึ่งก็เจเลขตัวตัวเดียวกันพอวะเอา
บ่ขอไปไปห้องพี่ที่นี่นั่งทานเนี่ย
กับกล้วยกับปลากับกล้วยกับปลา
กลับไปแปลว่าที่มีเลขบ้าน
จะนอนจะไปอาบน้ำโอเค
นึกว่าจะไม่รู้หัวเธอเหรอ
กับกล้วยกับกล้วยพี่น้องส่งมาลำรวยเด้อไปนี่นะส่งมาลำรวยเอา
นี่
เลขสิออกยังก่อเอียงเอาเอียงน้อยเฮ้ยอันมีไข่ไก่ผูดันนะขอกนะเอากูบอกในคลิปเขาสิบมาหลักสบหึ <laughs> ไม่ได้เก็บไว้เฮ้ยแบบไข่มันสัมปมือนี่นะเฮ้ยในห้างนะเฮ้ยโอ้ยอืมพี่น้องคนใดอยากซื้อสามารถติดต่อมาได้เด้อสิขายเอาไปกับไปลงคาถาส่องเลขส่องหวย
ผู้ใดบ่อยากอันซื้อก็มาเอาลูกพี่น้องเอ้ยนะฮังฮะ
ว้ายพี่น้อง ห้างกะลายห้างเติบนะจ๊ะ ก็สิหาเห็น อีลอย อีลอย อย่างน้อยกับกล้วยกับปลา อืมพี่น้อง เอี้ยง กูจะเอาอีแก้วมาเลี้ยงนะได้เอี้ยง กูจะไปเอาอีแก้วมาเลี้ยงแทนมึง เอาบ่น้อง เอี้ยงน้อย เอาบ่น้องแก้ว
อืม
นางบอกว่านางบอกเอาพี่น้อง ไป ไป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  ไปไป ไปไป เอียงน้อยเอียงน้อยลูกหลานคำแพง อีลอย เริ่มต้นของเลขพี่น้องสังเกตเห็นบ่ พี่น้องลืมเลยบ่ต้นม่วงต้นนี้นะให้เลขมาตั้งสองเถื่อพุ่นนะ ตอนที่มันออกศูนย์แปดนะ เอียงน้อย กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับกล้วยกับปลา น้อยระวังอีเอียงไหลเด้อน้อยเด้อ อยู่ในหัวม่วงก็บาดเสียมักม่วงหล่นมาใส่หัว พี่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  มาเร็วๆ เอียงน้อย
ยังคือเอาอ่ะมันห่มบอกกล้วยช่างอ่ะ
เอียงน้อยมาพี่เร็วๆ กับกล้วยกับกล้วยกับปลา นอนบาดนี่อืม เหมื่อยห้อง <laughs> นอนเออ โอ้ สิว่าได้ได้สนะ โอ้นางงาม กับกล้วยกับปลาลูกหลานคำแพง โดย
โอ้ยกูผูกไว้กูมาว่านกูก็
ลูกหลานคำแพง กับกล้วยกับปลามาพี่มาพี่เร็วๆ มาพี่มาพี่ เอิญมานะบ่ได้อยากมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ มันจากยิงยิงจะได้กระบอกหู พี่น้อง มันกว่านี้ แมงจีนูนแมงขนูนพี่น้องเอ้ย เนาะ อืมแต่สะออน ออนซอน เอาอีตอก ร้านสาวเอามาให้พี่น้องเอ้ย เห็นได้แหละ เอามาให้ก็อยากให้ดันช่องดันหยังให้หั้นล่ะ ก็ฝากพี่น้องไปกดติดตามแหน่
สบายดีพี่น้อง
ช่องน้องเดือนพี่น้อง
ช่องน้องเดือนพี่น้อง
อ่าปกติหนังสือช่องน้องสาวปุยนา
ช่องซับพี่นานะพี่น้อง
มันสิหายากติ
ก็ไปเบิ่งไปติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ
เดี๋ยวเราสิแชร์ไปให้อยู่ดอก เป็นตาสะออน น้องปุยนา มะม่วง เอาคือบ่ลงมา
ปู
โอ้
ไก่กะลอมม่วง
แม่ขนุนใหญ่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นหาก็ไปขุดสอดเอา
ไปเลย
อีเอียงกับอีเอิญนี่อหลีอลอขู่อหลี อืม
ยังขนมแบบหนึ่งอะตัวดำๆนะ ใช่ไหมใช่
เอาผักกระโดนมาห่อจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ แบบกินดิบเลยนะ
เห็นแต่แม่แล้วมากินเนี่ย
แซ่บได
มันบ่อยากให้เข้าใกล้
เอา เอา
น่ะ
อืม
เหมือนห่วงบ่
มึงว่าอีหยังนะอีหยัง กับกล้วยกับปลา
แม่ขนมแบบนั้นหลายหลาย
อืม บอกพ่อแม่พี่น้องอันอันเข้าไปกดติดตามช่องน้องเดือนนะแม่ลูก พิมพ์เข้าไปพี่น้องเอ้ยน้องเดือนเป็นภาษาไทยหั่นล่ะ แต่ก็เห็นดอกมือก่อนนะก็เอาอัน อิหยังก็
หัว
ลูกฮวกมาให้ อันเด้ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่เก้าสิบกว่าคน ฝากช่วยเชียร์ช่วยดันเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องใหม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่น บ่แม่นช่องคนเด่นคนดังคืออีจอยเด้ มันคืออีจอย มือเดียว
ทะลุเลยบ่
ทะลุพัน
สองเนาะ สองเนาะ
สอง
เอ้ยมันเอาไปละสู ซะเลย
ผูก
ไปเลย
นาง
แม่ซีมบ่ ไปกินแล้วแซ่บ
เอิญไปไหมไปไหลอันน้ำมันเอิญ เอิญเร็วๆไล่ ไล่เอารถไล่รถเอิญ ไล่เอิญ ระวังตัวนี้อีก เอิญไล่มัน ไล่มันเอิญ เอิญมันหมุนเลยให้มันสแต็กซะ ดูหู อืมอืม
ดื้อ
อืม
เราก็กินเก่งเพราะเรา
เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เด้อเดี๋ยวเรา เราสิแชร์มาให้ชุม ทางชุมชนจัง ฝากพี่น้องไปกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่ ฮะ เอียงน้อยจอมแสบ แมงขนูนหากับไปขุดมื้อเช้า ซ่องน้องใหม่ก็สิยากแน่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นดาราเก่าคือสาวจอยเนาะ สาวจอยไซอมนะห้วยเจ้าเอ๋ย
อ้าวบ่กินค่ะว่ามันทิ่มบ่
สิเหลือ
แล้วกินเบิดเลย
อืม มากินแมงไหม
สาวจอยถล่มทลาย
ส่งข้อความไปว่าให้ลงมาถอดลงมาถอดก็บ่ลงมาใกล้ ก็เธอหีปึกตัวน่ะ
จอย
อืม มันมักตอดกัน
ไหนต่อแต่ผู้เดียวนะบ่
ยังเหลือแต่แกล้งสนีป่า ยังบ่มาจักมันอยู่ตายยังกระดอกกระเดียแท้บ่หือ ส่งข้อความด่าก็ยังบ่มาอยู่ เอาไปได้แล้ว เอาไปพุ่นเอาไปเก็บรถเอาไปนั่ง
พ่อบ่
เออพุ่นเอาไป ปิดพุ่น อืมเอาไปโอ้ยเฮ็ดได้ละพี่น้องเอ้ย
มากินอีตอกบัดนี้
มีแต่ลูกแต่หลานเนาะเพื่อสิ ผ่านกระอีนี่ก็แค่จะผ่านไปเรียบร้อยเลย
สวัสดีพี่น้อง หลอดตกไปแล้ว
อืมรอดโตไป บ่พี่น้องเอ้ยแบบ ถ้ามันผ่านฮอดหนึ่งพันซับหรือว่าโฆษณาโฆษณาเขามันก็โอเคดอกที่เหลือก็พวกมันก็ไปจัดการเอง อันพวกลูกพวกหลานนะก็ได้ ที่เหลือมันก็ ไปอันนั้นเอง นี่แหละช่วงหนักๆเนี่ยคือนะเฮาอยากให้ พ่อแม่พี่น้องนะซอยเชียร์ซอยดันแน่ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องคือกันนั่นแหละเนาะ อืม พอเอ่อฮอดหนึ่งพันซับ พอผ่านโค้ดนะมีโฆษณาเขาก็โอเคละ เดี๋ยวเขาก็ไปจัดการเองเขา คือที่ผ่านมาก็เห็นหลายคนหลายคนเนาะ พวกอื่นมันผ่านมาเบิดแล้วนะ หลังๆมานี่ก็เมตาเมตาก็ผ่านไปแล้ว เอ้า ผ่านไปแล้วเมตากันเนาะ
นี่เด้
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาน้ำดังกันมา
มี TikTok